การที่นี่ มอ ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ เพื่อศักดิ์ศรีชาวมอปณิธานเดียวกัน เทิดทูนมั่นสงขลานครินทร์ ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดลอดุลยเดช พระบิดาปกเกศองค์มิ่งขวัญ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการที่นี่ มอ ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันวันพุธกลางสัปดาห์นะคะ วันนี้พุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้จนถึงเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะคะ วันนี้รายการที่นี่ มอ ค่ะ ติดตามประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ในช่วงของรอบรั้ว มอ นะคะ พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรการ ไค่นุ่นนาค่ะ อาจารย์ด่านิเทศศาสตร์นะคะ จากคณะวิทยาการสื่อสาร มอ ปัตตานีค่ะ วันนี้มาพูดคุยกันสำหรับการ เชิญชมนะคะละครเวทีเรื่อง Art ดัดแปลงจากบทประพันธ์ของนักเขียนชาวฝรั่งเศสนะคะซึ่งจะจัดแสดงให้ชมในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมนี้ สาม รอบด้วยกันนะคะซึ่งในช่วงนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์เพียรการไข่นุ่นนานะคะในเรื่องของความเป็นมานะคะความสนใจแล้วก็เหตุผลที่ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้นะคะมาเป็นละครเวทีนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะตอนนี้ อาจารย์ เพียรการอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เพียรการคะ
ครับสวัสดีครับคุณพัชราครับผม
ค่ะสัญญาณฟังชัดเจนนะคะ
อ่าเสียงเบานิดนึงครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวพัชราปรับเสียงดังขึ้นนิดนึง นะคะอ่าจะได้พูดอ่าพูดคุยกันนะคะเหตุผลความสนใจทำไมถึง เลือกนะคะละคร การดัดแปลงนะคะจากบทประพันธ์ของนักเขียนชาวฝรั่งเศสนะคะที่มาทำเป็นละครเวทีเรื่องอาร์ตนะคะมีแรงบันดาลใจมีความสนใจในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับผมจริงแล้ว ละครเวทีนะครับที่ทางสาขานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการสื่อสารนะครับเรา จะมีการจัดแสดงเนี่ยนะครับวันที่ สี่ ห้า ตุลาคมนี้นะครับเนี่ยเป็น
ค่ะ
บทละครนะครับที่ ทางทางสาขาเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นผู้แสดงเองนะครับผมแต่ว่าเป็นลักษณะของความร่วมมือกันกับทางกลุ่มที่เขา
อืม
สนใจเรื่องงานแสดงหรืองานละครนะครับชื่อว่ากลุ่มนูนิโปรดักชั่นนะครับ
อ๋อค่ะ
โดยกลุ่มนูนิโปรดักชั่นนี่ก็เป็นกลุ่มละครนะครับที่เป็นอิสระนะครับก็รวมตัวกันของกลุ่มคน รักการทำละครเวทีนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่นะครับเป็น เป็นคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนที่สนใจทางด้านด้านการละครนะครับผมมารวมตัวกันนะครับแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับซึ่งเรื่องอาร์ตนะครับหรือว่า
ค่ะ
ภาษาไทยก็คือศิลปะเนี่ยนะครับก็เป็นละครเรื่องหนึ่งที่กลุ่มโนนิโปรดักชั่นเนี่ยนะครับได้รับงบประมาณ
ค่ะ
จากทางสถานทูตฝรั่งเศสนะครับที่จะ
อืม
สนับสนุนในเรื่องของการแสดงนะครับ ซึ่งบทละครเรื่องนี้เป็นนักเขียนนะครับเป็นเป็นนักเขียน บทละคร เวทีนะครับชื่อยัสมินาเรซาเนี่ยนะครับเขา
ค่ะ
เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่งก็มีการ มีการนำไปแสดงครั้งแรกเนี่ยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับต่อมาเนี่ยบทละครเรื่องนี้เรื่องอาร์ตเนี่ยนะครับก็ได้รับการแปลไปในหลายภาษานะครับรวมถึงในประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็
อืม ค่ะ
นำมาสู่บทละครเวทีนะครับเรื่องอาร์ตที่จะจัดที่คณะวิทยาการสื่อสารนะครับวันที่ สี่กับห้าตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับคุณพัชราครับ
ค่ะ แต่ทราบว่าจะแสดงจัดแสดง สาม รอบด้วยกันนะคะ ในช่วง สองวันคือ
ครับ
สี่ ถึง ห้า ตุลาคมนี้ที่คณะวิทยาการสื่อสาร มอ.ปัตตานี ซึ่งแสดงว่ากลุ่มของผู้แสดงเนี่ยนะคะ จาก กลุ่มโตฮิโปรดักชั่นนี่เป็น เป็นนักแสดงจากที่ไหนนะคะอาจารย์
เป็นนักแสดงจากจากกรุงเทพทั้งหมดเลยนะครับผม
กรุงเทพนะคะ
ครับแต่ว่านักแสดงทั้งคือนักแสดงทั้งสามท่านเนี่ยนะครับก็จริงแล้วเป็นค่อนข้างจะเป็นผู้อาวุโสแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าเป็นกลุ่มคนรักละครแล้วก็หลายท่านเนี่ยนะครับก็ได้รับรางวัล
ค่ะ
เขาเรียกว่าศิลปินศิลปาธรด้วยนะครับซึ่งเป็น
อ๋อ
รางวัลที่ทางสำนักงาน ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะฮะของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้มอบให้นะครับอย่างนักแสดงท่านแรกนะครับที่จะมาเนี่ยนะครับก็คือที่ที่เป็นนักแสดงด้วยนะครับก็คือคุณนิกรแซ่ตั้งนะครับท่านก็ได้รับรางวัลศิลปินศิลปาธรเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาแสดงที่เป็นนักแสดงในนี้ด้วยก็คือคุณดำเกิงทิติ
ค่ะ
ทิติปิยศักดิ์นะครับซึ่งได้รับรางวัลศิลปินศิลปาธรเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับบางท่านก็อายุ หกสิบ ปีแล้วนะครับคุณพัชราครับแต่ว่า
อืมค่ะ
ฝีมือการแสดงนี่เรียกว่า
มีหัวใจรัก อืม
ยังคงเป็นคือคือเนื่องจากเขาทำงานละครมาอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ยฝีไม้ลายมือต่างๆเนี่ยเขาก็จะค่อนข้าง น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าน่าติดตามอย่างยิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างละครเวทีเรื่องอาร์ตเนี่ยเขาเขาจัดแสดงมาประมาณสักสองปีแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะจัดแสดงในกรุงเทพนะครับก็จะแสดงเป็นเป็นร้อยรอบแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมา
อืม
มามาขยายพื้นที่การแสดงเนี่ยในต่างจังหวัดนะครับในช่วงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เองนะครับคุณพัชราครับ
ค่ะ
ซึ่ง อย่างเขาก็ เขาก็ขยายพื้นที่การแสดง ปีที่แล้วเนี่ยก็เข้าใจว่าไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
คือเขาจะไป ร่วมมือกับ เขาเรียกว่าสถาบันในท้องถิ่นนะครับที่
อาสถาบันการศึกษา
ทำงานเรื่องของการสื่อสารเนี่ยนะครับแล้วก็หรือเครือข่ายในท้องถิ่นที่ทำงานด้านการละครเนี่ยนะครับเขาจะไปร่วมมือไปจัดแสดงกับในกลุ่มนั้นๆนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมาที่นี่เขาก็ไปเชียงใหม่มานะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปจัดแสดงที่เชียงใหม่แล้วก็ เนื่องจากว่าทางสาขานิเทศศาสตร์เราเนี่ยเรามีเครือข่าย ศิลปินนะครับทางด้านการละครตรงนี้อยู่อยู่ที่กรุงเทพก็รู้จักกันเป็นเครือข่ายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทางกรุงเทพเขาก็ติดต่อมาทางทางกลุ่มเนี่ยนะครับก็ติดต่อมาว่าสนใจอยากจะนำละครเวทีนะครับเรื่องอาร์ตนะครับมาจัดแสดงที่ปัตตานีนะครับเนื่องจากเห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่เคยมานะครับไม่เคยมาจัดแสดงแล้วก็คิดว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะมา
อืม ค่ะ
มาแสดงให้กับพี่น้องประชาชนชาวชาวปัตตานีแล้วก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้ได้ชมกันนะครับก็เลยพูดคุยกันว่าเออเรามองดูแล้วว่ามันเป็นละครเนื้อหาละครค่อนข้างจะร่วมสมัยมากๆนะครับคุณภัทราครับก็เลยคิดว่าเออมันเหมาะกับกับพื้นที่ของเราอย่างมากเลยนะครับแล้วก็เหมาะกับสภาพสังคมการเมืองในยุคปัจจุบันนะครับที่ที่
ค่ะ อืม
ผู้คนจะมีความคิดเห็นต่อเรื่อง ต่างๆในสังคมรอบตัวเราเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละคนก็มีอุดมการณ์ทางการเมืองแต่ละคนก็มี ค่านิยมมี วิธีคิดอะไรแตกที่มันแตกต่างกันมันทำให้เรามองปรากฏการณ์ในสังคม ปรากฏการณ์เดียวกันเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะครับซึ่งมันสะท้อน
ค่ะ
ผ่านตัวเนื้อหาของละครเนี่ยนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้ชายสามคนซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมาสิบห้าปีนะครับ
อืม
แต่ว่าเขาเกิดการอภิปรายเกิดการถกเถียงกันเมื่อมาชมงานศิลปะนะครับส่วนเนื้อหา
อ๋อเป็นที่มา
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนี่ผมก็ยังไม่เคยชมนะครับคุณพัตราครับ
ค่ะ <chuckles>
ต้องมา ต้องต้องต้องมาชมกันนะครับผม
นะ
ว่าเนื้อหาในรายละเอียดแล้วก็ฝีไม้ลายมือในการแสดงของ ศิลปินที่จะมาแสดงละครเวทีให้เราได้ชมเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ต้องต้องมาชมกันในวันจริงนะครับผม
ค่ะ ค่ะซึ่ง
ครับ
เอ่อ รูปแบบของละครเวทีนี่คือแสดงว่า เอ่อ มีตัวละครทั้ง ทั้ง สาม ท่านเนี่ยนะคะ ใน ในภาพที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็นนักแสดง
ครับ
ร่วมกัน แล้วก็มีบทพูด มีบท เอ่อ ของตัวเองในการสื่อสารในการ เอ่อ พูดคุยกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ อาจารย์พีรการ
ครับผมใช่ครับคือละครเวทีมันมันเป็นเครื่องมือหนึ่งในการสื่อสารนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
จะเป็นลักษณะของมีตัวละครนะครับมีเรื่องราวแล้วก็มีเนื้อหามีสถานการณ์
อืม
ที่ทำให้เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ก็เรื่องเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยจะอาจจะปรับเปลี่ยนไปตาม ตามเนื้อหาตามละครที่เขาได้รับมานะครับผม
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแล้วก็ แต่ว่า ถ้าใครเคยชมละครของสาขานิเทศศาสตร์ ของคณะ วิทยาการสื่อสารเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยว่ามีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ อืม ค่ะใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีละครอีกรูปแบบหนึ่งที่เราใช้คนไม่เยอะนะครับ
ค่ะ อา
ก็อาจจะมีบางที บางละครเวทีบางเรื่องก็อาจจะใช้คนแค่คนเดียวสองคนสามคนก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งละครเรื่องอาร์ตเนี่ยจะใช้นักแสดงไม่ไม่มากนะครับ ทีมงานก็มีแค่สี่สี่ท่านด้วยกันก็คือนักแสดงสามท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีผู้กำกับหนึ่งท่านนะครับที่จะเดินทางมาที่มาจัดแสดงแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงกี่คนก็ตามครับถ้าถ้าเป็น
อืม
ละครเวทีก็คือเรื่องของความสนุกนะครับความสนุกความอารมณ์ร่วมไปกับ
อืม ค่ะสาระบันเทิง
นักแสดง นะครับแล้วก็
อืม
ประโยชน์ที่ได้รับจากการชมละครอันนี้มีแน่นอนก็คือมีทั้งเชิง
ค่ะ
สุนทรียภาพนะครับมีทั้งเชิง
ค่ะ
เรื่องของสาระประโยชน์ที่ที่ จะได้รับจากการชมละครเวทีนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ จะมีนักศึกษาของคณะนะคะ ด้านนิเทศศาสตร์ไปมีส่วนร่วมในช่วงไหนส่วนไหนด้วยไหมคะอาจารย์ภีรกาญจน์
ครับผมก็ส่วนใหญ่นักศึกษานี่ก็จะมามาช่วยในเชิงเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการจัดการแสดงมากกว่านะครับเพราะว่าการแสดงละครเรื่องนี้คือเป็นยกคณะมาทั้งหมดจาก
อ่า ค่ะ อืม
จากกลุ่มนูนี่โปรดักชั่นเลยครับผมครับ
จากกรุงเทพค่ะ ค่ะ ดังนั้น เอ่อ ต้องบอกว่างานนี้ เอ่อ พื้นที่ของเรานะคะ ก็ห่างหายจากละครเวทีมานาน เอ่อ ยกเว้นของคณะที่เคยจัดไปที่อาจจะได้ชมกันมาบ้างนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องฝากเชิญชวน
ครับผม
เอ่อ ผู้สนใจ คือตอนนี้ เอ่อ ทุกกลุ่มเลยนะคะ ไม่ว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษากลุ่มประชาชนทั่วไปต้องบอกว่า เอ่อ ทำไมถึงต้องมาชมละครเรื่องนี้ให้ได้ อาจารย์หนุ่มต้องไฮไลท์สักหน่อยหนึ่งในการเชิญชวนนะคะ เชิญค่ะ
ครับผมผมว่ามันอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่ามันเป็น หนึ่งก็คือเราในพื้นที่นะครับเราอาจจะยังไม่เคยชม นักแสดงนะครับแล้วก็ผู้กำกับจาก จากส่วนกลางจากกรุงเทพนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะค่อนข้างหาชมนักแสดงที่เป็น ที่ที่มีฝีมือเนี่ยได้ได้ยากนะครับแล้วก็การชมละครเวทีในบ้านเราไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันเป็นเรื่องที่
อืม ค่ะใช่
ค่อนข้าง มีน้อยมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า เมื่อมีเราเมื่อนักแสดงเขาสนใจอยากที่จะมาปัตตานีเนี่ยนะครับอยากจะมาให้คนปัตตานีได้ชมกันเนี่ยก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนนะครับมามาชมว่าฝีไม้ลายมือของของศิลปินนะครับจากกรุงเทพซึ่งเราหาชมได้ค่อนข้างยากเนี่ยจะจะเป็นอย่างไรนะครับผมประการที่สองผมคิดว่าอย่างที่ได้เรียนไปก็คือเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาสาระของละครนะครับผมคิดว่ามันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะร่วมสมัยนะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่า ผู้คนในสังคมมันมีความแตกต่างหลากหลายกันนะครับเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับแต่เรา มันจะแต่เราจะดำรงมิตรภาพนะครับของของเรากับคนรอบข้างเราอย่างไรเนี่ยนะครับผมคิดว่าจะอาจจะได้มาหาคำตอบในในการแสดงละครเรื่องนี้นะครับผมครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ดังนั้นละครเรื่องนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะ เรื่องของ เอ่อ ละครเวทีดีๆแบบนี้เราก็มีบัตรสำหรับผู้ที่สนใจที่จะมาชมด้วย มีช่องทางในการจำหน่ายบัตรในการเข้าชมใน เอ่อ ติดต่อได้ช่องทางไหนราคาเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์ภีรกาญจน์คะ
ครับผมก็ พูดถึงรอบการแสดงก่อนนะครับผมจริงๆเรารอบหนึ่งเรารับไม่ไม่มากนะครับก็รับประมาณหกสิบที่นั่งเองนะครับเราจะแบ่งเป็นสามรอบด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
รอบที่หนึ่งเนี่ยจะจัดวันพุธที่สี่ตุลาคมนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ
ค่ะ
รอบที่สองก็วันพุธที่สี่ตุลาคมเหมือนกันแต่ว่าเราจะไปช่วงเย็นนะครับก็คือเวลา สิบแปดนาฬิกา นะครับส่วนรอบที่สามก็จะจัดวันที่ ห้าตุลาคมนะครับวันพฤหัสที่ห้าตุลาคมนะครับเวลา
ห้าตุลา
สิบสี่นาฬิกานะครับ การจัดแสดงสถานที่นั้นก็จะจัดที่ คณะวิทยาการสื่อสารเลยนะครับคุณพัชราครับก็จะจัดที่ห้องปฏิบัติการโทรทัศน์นะครับผม
ค่ะ
ซึ่งจะอยู่ไปที่คณะวิทยาการสื่อสารก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเตรียมที่นั่งเตรียมอะไรไว้ให้ทุกท่านได้ ได้ได้ได้นั่งชมกันนะครับ
ค่ะ
ส่วน ราคานั้นเนี่ยสำหรับบุคคลภายนอกนะครับ แล้วก็อาจารย์ อาจารย์บุคลากรนะครับของมอ.ปัตตานีเนี่ยบัตรราคาสองร้อยบาทนะครับผมส่วน
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาทุกคณะนะครับของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับ ครับเพียงแต่ว่า จะต้องไปจองด้วยก่อนนะครับซึ่งการจองนั้นก็สามารถที่จะ จองแล้วก็ชำระเงินนะครับเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของคณะวิทยาการสื่อสารนะครับก็จะมี แบนเนอร์ให้คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถจ่ายเงินแล้วก็จองได้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าขอขอทวนซ้ำอีกครั้งนะเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงว่าเอ่อบุคคลภายนอกอาจารย์บุคลากรมอสองร้อยบาทนะคะ
ครับผม
ค่ะนักเรียนนักศึกษาเท่าไหร่นะคะ
ใช่ครับ ฟรีครับผม
ฟรีอ๋อฟรี ค่ะนักเรียนนักศึกษาฟรีเลยต้องรีบจองเลยนะคะเพราะว่าแต่ละรอบไม่เกินหกสิบท่านเท่านั้นอันนี้ต้องรีบแล้ว
ครับ
นะคะก็เพื่อสนับสนุน
ครับใช่ครับ
น้องๆนักเรียนนักศึกษานี่ไปชมฟรีได้เลยแต่ว่าต้องให้จองเข้าไปในระบบนะคะผ่านทางเว็บไซต์ ของคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีนะคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าที่นั่งค่อนข้างจะจำกัดนะครับจริงๆเรา
ใช่
เกรงว่าเผื่อคนมาเยอะไม่ไม่ได้จองไว้จะไม่มีที่นั่งนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ห้องก็พื้นที่ไม่ไม่มากนักนะครับผมซึ่งปกติการแสดงลักษณะนี้นะครับจะรับ
ค่ะ
ผู้ชมไม่ไม่มากอยู่แล้วหกสิบนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผม
อืม
จริงแล้วเขารอบหนึ่งก็อาจจะมีสักยี่สิบสามสิบคนเนี่ยก็ถือว่าคนคนคน
ค่ะ
เป็นกำลังค่อนข้างจะดีนะครับนักแสดงสามารถส่งพลังได้ถึงนะครับผม
ใช่แล้ว
แต่ถ้าหกสิบนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้น
inner นะ รับ inner ได้ได้อย่างใกล้ชิดด้วย
ครับผม ครับ
ในส่วนเอ่อเขาใช้เวลาแสดงประมาณหนึ่งชั่วโมงไหมคะ
อ่าประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับผม
หนึ่งชั่วโมงครึ่งโอ้โหอิ่มเลย
ครับ
นะคะเต็มอิ่มได้แน่นอนนะคะ อ่าก็ทวนซ้ำนะคะมีสามรอบนะคะอ่ารอบรอบแรกนะคะวันที่สี่ตุลาคมช่วงบ่ายสอง นะคะบ่ายสองเป็นต้นไปก็จะเสร็จประมาณราวๆบ่ายสามโมงครึ่งนะคะแล้วก็อีกรอบหนึ่งวันที่สี่ตุลาคมรอบที่สองก็
ครับ
หกโมงเย็นนะคะ สิบแปดนาฬิกาก็เสร็จ จนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะส่วนวันที่ห้าตุลาคมนะคะก็ รอบที่สามเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีสามรอบนะคะสองวันเท่านั้นนะคะกับการแสดง เรื่อง Art นะคะบทดัดแปลงจากบทละครจากฝรั่งเศสนะคะที่ทีม นักแสดงจากกรุงเทพนะคะจัดมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะเป็นบทประพันธ์ของนักเขียนชาวฝรั่งเศสนะคะต้องไปชมกันนะคะว่าจะสะท้อนเรื่องราวนะคะทั้งในแง่มุมความคิดความรู้สึกความสัมพันธ์สถานการณ์นะคะแล้วก็การสื่อสารในรูปแบบของละครเวทีที่ผู้ชมจะได้ชมอย่างใกล้ชิดติดขอบเวทีกันเลยทีเดียวค่ะแต่ช่วงท้ายอาจารย์พีรการมีอะไรฝากเพิ่มเติมในช่วงท้ายเชิญค่ะ
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับผมที่สนใจทางด้านการ การสื่อสาร นะครับผ่านละครเวทีนะครับผมมามามาชมกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่ได้เรียนไปว่าเป็นละครเวทีจากจากจากกรุงเทพหรือว่ากลุ่มละครเวทีในพื้นที่ภาคใต้เราแทบจะไม่มีเลยนะครับผม นานๆสักครั้งหนึ่งเราจะได้มา มีศิลปินนะครับทางด้านการละครจากกรุงเทพนะครับมา มา แสดงให้เราได้ชมกันถึงพื้นที่เลยนะครับผมซึ่งค่อนข้างจะหาโอกาสนี้ได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าแม้จะเป็นละครจากกรุงเทพแต่ว่าเนื้อหาสาระนั้นก็ค่อนข้างร่วมสมัยนะครับทุกคนสามารถชมได้นะครับผมครับก็ขอเชิญนะครับวันที่
ค่ะ ค่ะ
วันพุธที่สี่ตุลาคมนะครับแล้วก็วันพฤหัสที่ห้าตุลาคมนะครับที่คณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีนะครับ
ค่ะช่วงนี้ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรการไค่นุ่นนานะคะจากคณะ วิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีที่ได้ให้เกียรติร่วมรายการในช่วงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพัชราครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่มา พูดคุยแจ้งข่าวสารกันนะคะกับรายการที่นี่มอค่ะคณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีเชิญชมนะคะละครเวทีเรื่อง Art ดัดแปลงจากบทประพันธ์ของนักเขียนชาวฝรั่งเศสนะคะซึ่งแสดงโดยกลุ่มนักแสดงการละครโตฮินโปรดักชั่นนะคะซึ่งก็เป็นนักแสดงที่ มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นนักแสดงอาวุโสนะคะที่ได้รับรางวัลการันตีมากมายนะคะด้านสาขาด้านการแสดงแล้วก็เป็น ศิลปินที่เขาเรียกว่าละครเวทีที่สื่อสารทั้ง acting นะท่าทางนะคะเขาเรียกว่า สื่อสารกับคนชมคนดูเนี่ยนะคะด้วย เสียงด้วยภาษากายด้วยบทละครในการสื่อสารในการคุยสื่อสารพูดคุยนะคะระหว่างตัวละครทั้ง สามท่านนะคะที่เป็นตัวละครนักแสดงหลักที่ตัวละครแบบไม่ไม่มากแต่ว่ามีเรื่องราวของการสื่อสารกันนะคะโดยอาจารย์ภีรกาญจน์เขาเกริ่นมาหน่อยนึงแล้วนะคะว่าทั้งสามท่านนักแสดงสามท่านเดี๋ยวอาจจะโชว์ขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเป็น ทำไมถึงเป็นชื่อเรื่อง Art นะคะก็คือนักแสดงหลักทั้งสามท่านเนี่ยเข้ามาดูงานศิลปะกันนะคะแต่ว่าแต่ละคนจะมีมุมมองต่อประเด็นเนื้อหาของศิลปะเรื่องราวที่ได้ชมนั้นเป็นอย่างไรแล้วศิลปะที่ว่านั้นคืออะไรคือเนื้อหาแบบไหนอย่างไรนะคะเป็นศิลปะที่เราเข้าใจหรือเปล่าหรือว่าเป็นแง่มุมแบบไหนนะคะซึ่งท่านก็ต้องมาหาคำตอบด้วยตัวท่านเองด้วยนะคะโดยเฉพาะ การละครที่มันก็จะสะท้อนการสื่อสาร ในปัจจุบันด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีมุมมองความคิดเห็นที่แตกต่างกันบางครั้งอาจจะเห็นเหมือนเห็นต่างหรืออาจจะมีมุมมองที่เราเชื่อแบบนั้นเราเข้าใจไปแบบนั้นแต่อีกคนอีกฝ่ายอาจจะมองไปอีกแบบอีกเรื่องก็ได้แต่ดังนั้นการที่เราต้องอยู่ด้วยกันมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะในสังคมเนี่ยบางทีจะลดเขาเรียกว่าแรงเสียดทานลดแรงปะทะ ลดความขัดแย้งนะคะมันจะต้องมีเขาเรียกว่าศิลปะนะ <laughs> ละมุมละม่อมนะหรือแบบกลมกล่อมแบบไหนอย่างไรนะคะที่จะทำให้ เราอยู่ด้วยกันได้นะอย่างสันติแล้วก็อย่างมีความสุขด้วยค่ะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะในละครเวทีเรื่อง Art นะคะที่จะนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะย้ำวันเวลาสถานที่อีกครั้งนะคะพบกันสามรอบค่ะ วันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมนี้นะคะจัดแสดงที่คณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีนะคะสามรอบเท่านั้นรับจำนวนจำกัดรอบละหกสิบคนนะคะมีราคาบัตรนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนการละครของเรานะคะบัตร สำหรับบุคคลภายนอกนะคะอาจารย์บุคลากรมอ.นะคะท่านละสองร้อยบาทนะคะสามรอบนะคะ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะวันที่สี่และก็รอบ สิบแปดนาฬิกานะคะวันที่สี่ สองรอบส่วนวันที่ห้าตุลาคมวันที่ รอบ สิบสี่นาฬิกาเพียงรอบเดียวเท่านั้นนะคะส่วนนักเรียนนักศึกษามอ.นะคะหรือนักศึกษานักเรียนนักศึกษาจากสถาบันอื่นๆนะคะก็ชมฟรีค่ะรีบจองด่วนเลยนะคะผ่านทางเว็บไซต์คณะวิทยาการสื่อสารมอ.ปัตตานีค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการที่นี่มอ.วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังรายการนะคะกลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของ
คุณกำลังฟัง สถานีวิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสอง